วิชาการมาทางไลน์บอกว่าเนี่ยนะว่าต้องลงทุนอย่างนู้นอย่างนี้สร้างความน่าเชื่อถือต่อไปอีกหลายรายหลายผู้เชี่ยวชาญจนผู้เสียหายนะครับเกิดความหลงเชื่อครับเพราะว่าเขาเป็นคน เป็นนักลงทุนอยู่แล้วหลังจากนั้นนะครับก็ผู้ต้องหาเนี่ยกลุ่มคนร้ายเนี่ยใช้วิธีการหลอกล่อจนผู้เสียหายเนี่ยหลงเชื่อตายใจนะครับก็ลงทุนเนี่ยโอนเงินไปทั้งหมด25 ครั้งครับ มูลค่าความเสียหายเนี่ย35 ล้านบาท
25 ครั้ง35 ล้านบาทภายในกี่เดือน
เดี๋ยว
เราประมาณกี่เดือน นานไหม ไม่นานไม่กี่เดือนนะ25 ล้านไม่ได้กี่เดือนนะครับโอนไปทั้งหมด โอนไปกี่ครั้งนะ
25 ครับ
25 ครั้งภายในไม่กี่เดือนในการทำหลอกลงทุนเกี่ยวกับเรื่อง อะไรนะเว็บอะไรอันนี้
ไฮซัน
เป็นเพจหรือเป็นอะไรเป็นเพจ
เป็น URL ก่อนครับ
URL
เป็น URL มาแล้วก็จะลิงก์ไปที่แอปพลิเคชันไฮซันครับ
ไฮซัน
ไฮซันครับ
ไฮซันไฮซันโอเค
ไฮซันครับ
ไฮซันแคปิตอลโอเค
แล้วก็ ในคดีนี้พนักงานสอบสวนออกหมายจับผู้ต้องหากว่า19รายครับแล้วก็จับกุมได้แล้วตอนนี้3รายครับ
3 รายถือว่าเป็นกระบวนการนะเป็นกระบวนการอันนี้ในบัญชีเรามีเงินเท่าไหร่ลูก
ครับ
เออผมไม่รู้ว่า
ไม่รู้นี่บัญชีม้า
ไม่รู้ ตอนนั้นได้เท่าไหร่5,000หรือ10,000แล้วต่อบัญชี
ได้ไม่ถึง
ได้ประมาณเท่าไหร่ลูก
ได้ค่าที่เขาให้เราไปเปิดบัญชี1,400
แค่นั้นเปิดบัญชีธนาคารแล้วมีการสแกนใบหน้า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีสแกนใบหน้าแต่ก็เปิดบัญชีเฉยแล้วเขาก็เอาซิมกับโทรศัพท์ไปเลย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เอาโทรศัพท์ของเขาใช่ไหมซิมเขาแล้วก็เอาไปเลยโอเคธนาคารอะไรนะ
ธนาคาร
ธนาคาร
TTB
อายุเท่าไหร่
ตอนนี้31
มีลูกยังลูก
มีแล้วค่ะ
มีแล้วลูกเรียนหนังสือ
เรียนค่ะ
สาเหตุที่เราทำไปเนี่ยเพื่อเงินเล็กน้อยเพื่ออะไรอ่ะ
เรียน
ยังอยู่ทุกวันเศรษฐกิจ อ่ะ ที่กองหนึ่งก่อน